ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ห่างตัวอำเภอคอนสวรรค์ ห่างตลาดคอนสวรรค์เพียงแค่ เจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ ทางไปคอนสวรรค์จะไปทางซ้ายมือนะไปทางซ้ายมือนะคะ เอ่อนี่นะคะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไปทางโน้นก็จะเป็นตลาดคอนสวรรค์หรือตัวอำเภอคอนสวรรค์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่ดินของเราจะเป็นแปลงนี้ค่ะ จะเป็นแปลงนี้นะคะอ่าอันนี้เป็นเป็นทางลูกรังด้านข้าง ของเราจะอยู่แปลงกลางนะคะ ของเราจะอยู่แปลงตรงกลางติดถนนเลยค่ะ แปลงตรงกลางติดถนนนะ ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งานนะคะ หน้ากว้างประมาณ ร้อย เมตร อ่า ลึกยาวลงไปนะคะ ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งานนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาไม่สูงเลยนะคะ แค่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นค่ะทุกคนนะคะ อยู่ที่ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นที่ดินที่ทำเลดี ตรงที่ว่า อยู่ใกล้กับ ตัวอำเภอของคอนสวรรค์ แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดคอนสวรรค์นะคะ บริเวณใกล้เคียงจะเป็นบ้านคนนะคะ แปลงนี้เหมาะที่จะทำนา เหมาะที่จะเลี้ยงสัตว์นะคะ จะสังเกตว่าเห็นวัวเดินไปเดินมานะคะก็มี บ้านคนนะคะ อยู่ติดแปลงด้วยนะคะ แล้วทีนี้ว่านะเป็นทำเลที่ดีมาก เหมาะสำหรับปลูกบ้านได้ด้วยนะคะ ก็มีน้ำมีไฟครบ สาธารณูปโภคครบครัน ติดถนนหน้ากว้างเป็นร้อยเลยค่ะทุกคนค่ะ นะเก้าไร่สามงาน ราคาหลักแสนอีกแล้วค่ะ นี่เป็นบริเวณด้านข้างของแปลงที่ดิน เก้า ไร่สามงานนะคะ ที่อำเภอคอนสวรรค์ นะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเพียงแค่ เจ็ด กิโลนะคะ อันนี้เป็น สถานที่เป็นพื้นที่ดินรอบข้างนะคะ ของเราจะติดถนนหลักเลยนะ ของเราจะติดถนนหลักทางไปอำเภอคอนสวรรค์เลยค่ะนะที่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาไม่สูงมากค่ะ เราขายที่ สามแสนเก้าหมื่น ต่อไร่เท่านั้นค่ะทุกคน เราขายที่ สามแสนเก้าหมื่น ต่อไร่เท่านั้นค่ะทุกคน นี้เป็นด้านหน้าแปลงของที่ดิน เก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสาม ตารางวานะคะ ที่อยู่อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองนะคะ อยู่ใกล้ตลาดเพียงแค่ เจ็ด กิโลเองค่ะทุกคน ติดถนนคอนกรีตใหญ่หลักด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะมาก เป็นทำเลที่เหมาะที่จะปลูกบ้าน เพราะว่า ในละแวกใกล้ๆก็จะเป็นบ้านหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำเลดีมากค่ะ อันตรายมากนะคะ <laughs> ขออยู่